มันผูกอย่าขึ้นบ้านใหม่เลยเด้อ ไกลใบพัดนี่ ต่อไฟอยู่ ไฟไปเลอะถ้าเบาอันไทยนี่ก็รถยาวมีเนอะ ฮะเริ่มงานละ ผูกนี่ละ จะจ้าบึ้มจ้าบึ้มจ้าบึ้มละมันใหม่
ไป
ฮัลโหลหนึ่งสองสาม
ดังลัน เจ้าภาพนั้นชื่นใจ
เตรียมพร้อมแล้วครับตอนนี้ ขึ้นบ้านใหม่ละ นะครับบนพวกนี้ อาบึ้มอาบึ้มอาบึ้มละตีตังแล้วเด้อ พร้อมแล้ว ข้าวหลามเนอะแรงนี่นะแรงนี่จะเผาแล้ว ใส่เรียบร้อยพอแล้ว โอ้ข้าวหลามข้าวหลามมาเตอะ ขึ้นไปนอนบนดอยนี่ก็ได้นี่ กำนันก็มาละนี่กำนันกำนันผู้ชาติ โอ้จีนมาแล้ว เดี๋ยวมันลาบละก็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 มา
อย่า ถ่ายรูปนี้ด้วยนะ
จีนควายมาแล้วอ๋อหลุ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 ปีน้อง
ฮะ เนี่ยกะ อันอีเหลว
แล้วเดี๋ยวแล้วอร่อย
อีเหลวอีแม่ไม่ดาวอ่ะอ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหน่อยอีดานะปัญหาถ่ายรูปอ่ะอีเหลวยกกินยกกินมึงผมเมาไทยกันไป
นี่ เข้าใจไหม
ความเมฆเขาไปไหนยัง
ก็มันเมื่อยเจ้าละเอามาให้สบาย
จีนกำนันนั่นนี่นะ
นั่น
ไปหาหมอเมื่อยกันแล้วนี่ไอเอาคืนหุ่ง
เออเขางง
เออ
เราอมได้แต่เนาะ
ได้ผัวเฮา บอกเอา
ดูมาปั๊บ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 
มาทราบกับมึง
ใจมาเนอะ
ครับนี่มันนี่นะมัน
นี่กำลังอ่ะ นี่
มันทราบนะพี่
โอ
นี่นี่นะ
้
ขี้อย่างมันทราบ
กำลังแหล่นะ
ที่ค่าจะสวนนะกูเตือนนะเหมือนเหมือนขนาดเห็นรถทงรถ
แกงจีนบะล้ำอ่ะมันทำเขียว ดูลาบจีนได้ โลโลพี่น้องเฮ้ยพอแล้วไปเย้ย ไอ้เอ้ยเอ้ยโอ้ยพอเรากำนั้นเลยมันตั้งโต๊ะโลโลโลเลยเนี่ย
อันนั้นก็สร้างภาพ วันนี้มันลุกนะ
มาใจนะมาจะสร้างภาพนะแต่นะแต่นะแต่นะ แต่นะกำนันเลยเอา
ผมได้งานเนาะ
โอ้ พอแล้ว
อย่างไงเนาะ
สิบคนมาเสียงก้าอีลำเดือ มาเตอะมาเตอะมาเตอะพี่น้องเอ๋ย
บอกกับสถานีนั่นแหละ
เออมาเด้อเนอะ
ตีนติดมือดีขนาดเนี่ยเนี่ยตีนติดมือขนาด
บ้านบ้านข้าน้องนี่นะ แม่ใบพัดดิ โอ้เนาะตีนตีนมือมันเหนียว
เหนียว
บอกว่าล้ำขนาดที่นี้ นะ
หมอละฮะนะ
ครับนี่ นี่มีเรื่องจำลอง มีเรื่องสถิตา
ลาบสามหมู
ถามหมู่บ้าน
หมูหนึ่งหมูสิบเอ็ดหมูสิบหกเนาะ
ใช่ กำนันนะลาบกำนันนะนี่นะหมดนี่นะ กำนัน ลำตะแตะเขาแล้วเหนียวนิกนิกนี่คนเทา นี่มุมคนเทา นี่มุมคนเทาหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบห่อขนมจ๊อก
แปดสิบ
นั่น โอ้เหรอ
โอ้ยแปดสิบสองแปดสิบ
บ้า
เอา
บ้าห้าว่าห้าว่า
เอาคนเทามันจึงจะว่าจีอะ
สามแล้วเข้ามานี่
เนาะ
แกเหลือน้องซ้ำ อีกไปเปิดเปิดเอาอีก เขา เขาเปิดเขา เอาเอาเอาเขาเฮาเนาะ เขาเฮา เขาได้เขาได้เบี้ยยังชีพจะหมดสามร้อยละ
หนึ่ง อร่อยเลย ขนมจ๊อกขนมนมสาวขนมเนี่ยเป็นว่าให้มันยัง
บัตรเรียบอ๋อเดือดว่ะ
แม่บ้าน กำลัง แกะตางแกะมันสับปะหลัง หนึ่ง มีข้าวหลามเผาด้วยคือนี่ อร่อย บ้านใหม่ มันโผล่นี่ มันตี ความละต่างครับพี่น้อง ขึ้นบ้านใหม่ คืนนี้มันผูกก็ขึ้นบ้านใหม่ คืนนี้ห้องเพลง ตั้งนะครับพี่น้องอุ้ยเหมาะขนาดนั้นละ อุ้ยหนึ่งแน่คืนนี้นะหนึ่งแน่ เอาละ แม่บ้านคุดไปแล้ว เห็นหลัง เหมาะขนาดมันสับปะหลัง
นั่นห้านาที ห้านาทีก็สามนาที
เนาะ
ห้านาที
ห้านาทีสามนาทีก็กินได้อยู่
หากว่าห้านาทีวะ ต้มจัดเหมือน
น่ากะ
เหมือน
สามนาทีก็กินได้อยู่ อืม